สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ อธิบดีกรมอุตุเปิดไทม์ไลน์อัปเดตเส้นทางพายุคาดว่าก่อตัวเข้าไทยหลัง 15 กันยายนนี้ค่ะ จะเข้าอีสานด่านแรก ระบุช่วงนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำแถวบริเวณฟิลิปปินส์ หากทวีเป็นพายุโซนร้อนหรือดีเปรสชันจะเคลื่อนตัวมุ่งไปทางญี่ปุ่นนะคะ ดร.ณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่า ถึงสภาพอากาศขณะนี้ร่องมรสุมกำลังเคลื่อนตัวกลับขึ้นไปทางด้านเหนือ กรุงเทพ ภาคกลาง คาดว่าจะมีฝนปรับตัวลดลง ส่วนภาคเหนืออาจจะต้องระวัง จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก เป็นปกติของลักษณะอากาศ พอแรงหมดจะกลับขึ้นไป เป็นห่วงน้ำหลากดินถล่มช่วงเชิงเขาจะต้องระมัดระวัง ตั้งแต่วันที่ 8 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ จะมีแรงดันผลักลงมาใหม่ก็จะทำให้ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และกทม.มีฝนตกมากขึ้น รวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยปกติช่วงเดือนกันยายนจะเป็นช่วงที่มีฝนตกมาก เป็นฤดูกาลประจำปีค่ะ ส่วนสถานการณ์พายุล่าสุดดูจากภาพถ่ายดาวเทียม เห็นหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นที่แถวฟิลิปปินส์ยังไม่ได้พัฒนาตัวเป็นพายุดีเปรสชันหรือพายุโซนร้อนนะคะ ซึ่งลูกที่เห็นอยู่นี้ไม่เข้าไทยนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนไปที่ประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะ ซึ่งพายุลูกนี้จะไม่กระทบกับประเทศไทยนะคะ สำหรับพายุที่จะเข้าประเทศไทยคาดว่าจะเกิดขึ้นหลังวันที่ 15 กันยายนไปแล้วค่ะ ลมก็จะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งจะมาพร้อมกับพายุส่วนใหญ่จะก่อตัวแถวฟิลิปปินส์และทิศทางลมก็จะพัดมาทางเมืองไทย ก็ต้องดูว่าในวันนั้นมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะ เวลาพายุที่เข้ามาทางฝั่งแปซิฟิกก็จะเข้ามาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรืออีสานภาคตะวันออกภาคกลาง แล้วถ้ามีความแรงของพายุมากหน่อย ก็อาจจะถึงกทม.ที่จะได้รับผลกระทบ หลังจากนั้นในเดือนตุลาคม ฝนก็จะเคลื่อนลงไปทางภาคใต้ อย่างไรก็ดีในช่วงนี้ยังไม่มีพายุเข้า ก็ให้จับตาในช่วงหลังวันที่ 8 กันยายน ร่องมรสุมกดลงมา แถวกาญจนบุรี แม่สอด ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกทม.ก็จะได้รับอิทธิพลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ